สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ อย่ายินดีต้อนรับจ้า วันนี้มีของขวัญเซอร์ไพรส์นะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เบอร์อะไรแม่เบอร์อะไร
นะคะวันนี้มีของขวัญเซอร์ไพรส์จาก อ่า นี่เลยนะคะ จากคุณแม่แคร์นะคะ เบอร์เก้าโอ้นะคะ ของขวัญเซอร์ไพรส์จากคุณแม่แคร์นะคะ มา
ทีมเช็คของหน่อย
ส่งให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะพอแล้ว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 
เช็คของเช็คของ
อ่า เช็คแค่นั้นแหละ เช็คแค่นั้นอ่า
อ่ะเช็คเช็คเออเช็คของก่อนลูก
โอเคโอเคโอเค โอเค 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 พอแล้ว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 ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะที่
อาคีมันอาคีมันแกะได้นะจริงๆนะ
มอบกล่องของขวัญปันสุขให้กับครอบครัวน้องครีมในวันนี้นะคะ
อาคีมันเช็คของไม่ดู
อากะ
มันแกะเองนะ
เอ๊ะจะกินอะไร
โอ้ยน้องครีมนี่คือจะเป็น
ชำนาญ
อ่า เขาเรียกอะไรผู้ช่วยตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะนะ ไหน ดีใจกันไหมหมวย ดีใจไหมเดี๋ยวถามก่อนดีใจไหม มีของใครมั่งไม่รู้ ดีใจไหมพี่เอ็ก
ดีใจครับ
ไหนครีมมาไอ้ดูปะ
โอ้ย
ทีมพอแล้วทีม
เอ๊ะเอาที่
เออมังกรมายังไง
จะเอาอย่างเดียว
ดีใจไหมลูก
เอาผ้า
ดีใจกะ
เดี๋ยวเอาผ้ามาก่อน
ไหนยังไง เออดูฟันนะคะ
เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนเช็คของอย่างเดียวเลยหนูนี่
เร็ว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 ตื่นเต้นแล้ว
ลุงออส
ตื่น ตื่น
จะเอาด้วยปะ
ตื่นเต้นแล้วมีอะไรมั่งตื่นเต้นแล้ว
อ่า
ไหน โอ้โหนะคะดู อยากมีส่วนร่วมนะ
อ่ะมาหนึ่งสักตู้มา
กันไตลูกกันไตอ๋ออย่างนั้นบ่
จะลุ้นมาลุ้นมาลุ้นกันครับมาลุ้น
ดูน้องครีม มารุ้นกันนะคะว่าข้างในมีอะไรนะมีของกินของหนูไหมอาครีมบอก มีของหนูไหมอาครีมแม่จ๋ามีของหนูไหมคะ
น้องหมวยนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืน อยากได้ของฝาก
มีของหนูไหมอ่ะโอ้มีของหนูไหมโอ้โอ้ดูดูดู
โอ้ยทีมพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยมีของหนูไหมเนาะนะคะเดี๋ยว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 แตนแตนแตั
เดี๋ยวก่อนนะคร บเดี๋ยวก่อนนะครับ
น โอ้ อะไรจะเยอะแยะปานนี้คะไม่แคร์จ๋าไม่แคร์โอ้ยนะ อะไรนี่ อะไรนี่
อย่าเพิ่งเลือกออกมาแล้ว
โอ้ย
อันนี้ของหนู อันนี้กระเป๋าเซฟ
อ๋อ
ลำลอง
หนู
ไหนโอ้เยอะเลยนะ โอ้ยไหนมีทั้งกระเป๋า
อ่า
อันนี้ของใคร
มีทั้งเสื้อผ้ามีชุดนะคะเต็มเลยนะคะ
ไม่ต้องมา
เต็มเลยนะคะเต็มเลยโอ้ยอะไรมันจะเยอะแยะป่านนี้
โอ้
อ่ะแม่เดี๋ยว
โอ้ยมีอะไร
เดี๋ยวไปเลือกดูข้างในแล้วก็ใส่ลองดูสิ
อ่า อ่านี่นะคะโอ้น้องครีมบอกว่ามีของหนูไหม
นี่กล่องอะไรไม่ใช่กล่องอาคีมโมนี่
น้องครีมถามว่ามีของน้องครีมไหมคะ ปริงปิ้งโอ้มีของน้องครีมไหมคะมีของน้องครีมไหม
ไหนแกะดูก่อน ปะคิมปะ
คิมชนหัวหนู
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยขอบคุณค่ะนะคะขอบพระคุณแม่แคร์มากๆเลยนะสำหรับของขวัญปันสุขในวัน
แกะดูก่อน
อยากกินอยากกินอยากโดน
นี้นะคะ รู้สึกดีใจไหนมีไส้ข้างในอีกบ่พ่อ โอ้โหเปิดกล่อง
ไม่รู้
กล่องซ้อนกล่อง
มานะมีกล่องซ้อนกล่องนะคะมี
น้องเกมนี่ของหนูนี่
ของขวัญซ้อนของขวัญนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ
ของหนูหรือเปล่าดูสิ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณแม่แคร์คนสวยมากๆเลยนะคะที่มอบ
น้องค
กล่องของขวัญิปันสุขให้กับครอบครัวน้องครีมในวันนี้นะคะ
ม
อาหมวยอยาก มีอะไรบ้างเออเยอะแยะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวไปเลือกดูกัน
เดี๋ยวไปเลือกแล้วมาใส่ใหม่
อ่านะคะเดี๋ยวมาเลือกกันดูนะคะว่าเป็นอะไร อ่า โหน้องครีม ไหน
ที่ดำน้ำปะ
เป่าลมหรือเปล่า ปั๊มหัวใจหรือเปล่ามา
ไหนมามไหน เออที่ปั๊มหัวใจ
ของขวาครีม
เป่าลูกบอลหรือเปล่า
อันนี้ขนมของน้องพิมเป็นกระดูกน้องหมา
ไหน
แคลเซียมหรือเปล่า
ไหนไหนไหน
โอ้วิตามิน
ไหนมังกรหันหน้ามา
นี่ไง
น้องพิมชอบแต่ว่าแต่ว่า
อ๋อนมแพะเอานมแพะอัดเม
หนูกิน็ด้วยหนูกินด้วย
ด อ่ากินได้นมแพะอัดเม็ดคนก็กินได้ช้างก็กินด
มาคิมมาคิมมาลองดูก่อนหีนู
น้องพิมนี่ของหนูนี่หันมาเร็วเสีย
ไหนดูก่อนไหนไหนได้ป้าไหนเป็นแบบไหน
เรื่องของกินนะ
นี่
นี่นะคะนมแพะอัดเม็ดนะคะขอบพระคุณแม่แคร์มากๆเลยจ้า
ปะ
ไหน
นะคะเออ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 
หนูกินด้วยป้า
อะไร
มันมีซิปค่ะคุณเสียอะไรทีไหน ไอ้กอซิปนะเสียเก็บดูในบืนได้ไหนจ๊ะ
เก็บอะไรจานเลยไม่โดน
เออไอ้ไม่เป็นบีบีได้ไหม
ไม่ได้ จ้าคือกลับ
ว่าลานเสีย
น้องคิมจะเช็คของ
อ่ะ
ไหน โอ้ไหน
อ่ะมาซุ้มบนไหนกินหน่อย
ไหนดูก่อนดูก่อนกินได้ไหมโอ้ ไหนโชว์หน่อยว่าพ่อไหม
มาคิม มาคิม
โชว์มือไหนมือมันเป็นแบบไหนนะนมแพะนะมันเป็นแบบไหน่
อาปากหน่อย อาปาก นี เป็นเม็ดกินก่อน
อ
ขอกินด้วยวะนี
ื ม
เอาลองดูดิ้ลูก
แบบนี้
ลองกินดู
อร่อยอร่อย
นี่แบบนี้นี่
อืมไหนไหนมวยไหน
อืมอร่อยดู
โอ้น้องครีมนี่คือจะอาปากอย่างเดียวเลย
เอาเดี๋ยวมานี่หน่อยขึ้นมานี่
อาปากเอาอย่างเดียวเลยนะอาปากเอาอย่างเดียวเลย
ดู
อร่อย
โอ้ยมังอัดนมแพะอร่อยไหม
มันก็อร่อย
อ่ะ
คือเหมือนน้ำลายแม่
ให้เชือกอื่นด้วยพระให้เบอร์ดี้ด้วยปะ
อ่ะมาดิมาดิ กินเป็นไหม
กินเป็น
ยิงน้ำ
โอ้ยขอยังไงครีมไหน
ที่สุดลม
ขอยังไงลูกขอยังไงขอก่อนขอก่อนเฮ้ย
ยิ้มด้วยยิ้ม
ยิ้ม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 เอ้ยอร่อย
เอาอีก
โอ้ยน้องมังกรอร่อยป่ะลูก
มาบดี้เอาบดี้อ่ะ แม่ดูอ่ะบดี้ดูดูเค็ม
อ่าไปดูเบอร์ดี้ก่อนไหนไหนไหนไปดูเบอร์ดี้ก่อนเดี๋ยว
โอ้ย โอ้โหเขาก็
โอ้โอ้ป้าเยอะไป
ไม่เยอะ
โอ้
ไม่เต็มคำบดี้บดี้เขา
เอาให้ชากอื่นบ้างไว้ให้โอ้ย
อาปากอาปากกว้าง
ดูแม่ใครดูนะคะลูกลูกสาวใครกิน
มา
จะกินทั้งถุงเลยบ่นั่นโอ้ยเบอร์ดี้จ๋าเกินไปไหมเบอร์ดี้นะ
อ่ะ
โอ
อาปาก้
ยพอแล้วพอแล้วนะให้ลินลินมั่ง
ฮึ อ่าฮึ
อ่าไป
อามัมด้วยอามังมัมด้วย
โอ้เอามั่งมั่งมามั่งด้วยนะ
อ่ารู้แล้วนี่คืออะไรที่ฉีดน้ำ
อืม
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยว
โอ้ยไหนมั่งกินโอ้ยอร่อย
มาเถอะ นี่เราเนี่ย
โอ้บอดี้จะเอาอีกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะคะ โอ้ดูนะนางนางอ้าปากอ้าปาก
ดู อาปะ
พอละ
ดู ดู
เบอร์ดี้นะบอตเบอร์ดี้นะ
โอ้ยไม่
เบอร์ดี้นะ
ยิ่งกว่าเด็กอีกโอ้ยไม่ติดใจนางติดใจ
ดูเบอร์ดี้ค่ะ ดูเบอร์ดี้ค่ะติดใจค่ะไม่ยอมนะคะ
เดี๋ยวดู
อ่ะ ไหน
เอ๊ะยิ่งกว่าเด็กอีกเนาะ
โอ้ยหนอเบอร์ดี้ไม่รู้จักพอนะคะ โอ้สงสัยไม่ถึง อ่ะน้องครีมก็กินแล้วนะคะ
เบอร์ดิ
แม่แคร์จ๋าไม่อยากจะพูดเลย เบอร์ดี้ไม่ยอมอ้าปากรออย่างเดียวเลยค่ะแม่แคร์นะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเบอร์ดี้ทานนมแพะไม่เหลือเลยนะคะ
พอแล้วเบอร์ดี้พอแล้วติดใจ
โอ้ยอ้าปากรับอย่างเดียวมีทานก็คือน้องครีม เบอร์ดี้แม่ลิลินแล้วก็โดโด้นะให้ทาน
เดี๋ยวไปลองไปดูเสื้อผ้ามาแม่เดี๋ยวดูเสื้อผ้าก่อน
สามสี่เชือกแล้วก็น้องครีมดูน้องครีมน้องครีมจะเอาอะไรอีกไหน ไหน มีอะไรอีกเยอะ
น้ำครีมพอแล้วเดี๋ยวไปเลือกเสื้อก่อน
ไหน ขอบคุณค่ากันแล้วครีม
ขอบคุณค่ะน้อยเดี๋ยวมาใหม่สวัสดีค่ะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวย
ไหน
ค่ะขอบคุณแม่แค่คนสวยนะลูกโอ้ยนม
เมื่อยอยากจะเอาอีก
เรียงเลยลูกสวัสดีค่ะไหน ยิ้มหน่อยยิ้มดี้ใจไงยิ้ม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 
โอ ย เอ้
เออยิ้ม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 
ยดีใจโอ้โหนะเบอร์ดี้ทานนมแพะแย่งนมหนูหมดเลยนะคะน้องครีมก็ทานนะคะทานทั้งสี่เชือกเลยนะคะ
ไปเดี๋ยวไปเลือกดูข้างใน
ป้าไปลอง
นี่เลือกดูตรงนี้นี่
มีมีชุดสวยๆเนี่ยไปลองชุดกันก่อนเนาะ
นี่ลองชุดก่อนเนาะ
โอ้อร่อยไหมคะ บอกบอกพี่แคร์ก่อนอร่อยไหม
มีขาไปอันหนึ่ง
อุ้ยอร่อยไหมบอกพี่แคร์
แม่มีมีขาไปอันหนึ่ง
อ๋อมันเป็นเหมือนกระดูกแล้วลูกโอ้น้องมังทานดีมากเลยค่ะ
มีประโยชน์
แม่แคร์จ๋ามังกรนี่แบบว่ากินเก่งมากเลยนะคะนมแพะนะคะ
อ่ามี
เหมือนเอาคุยกับบอดี้
มีกระเป๋าหมวยมีกระเป๋าเปลี่ยนแล้ว
สีชมพูนั่นคือรู้เลยว่าเป็นของอมวย
สองครับ
ของอมวยนี่ของหนู แบ่งไว้เลย
อันนี้ชุดหนูแน่นอนใส่ไว้ก่อน
ไหนมังมังของตัวเอง
หนูวางไว้หนูจะเลือกออกให้หมด
อันนี้ของหนู
อ่า
เอ็กซ์แอล
ไหนมังกรโชว์ให้แม่ดูก่อน
เอาแม่ เอ็กซ์แอล
ไหน โอ้ยเท่ดีแท
เดี๋ยวขอขอ้อ่านชื่อก่อน
อะไรได้มาเดี๋ยวก็ของตัวเองด้วยนะคะไหนก็แบ่งไว้ให้พวกอาดัมด้วย
แม่ของหนู
ของอมวย
เนาะ
เอ็กซ์แอล
แน่นอนเลยนี่
ใส่ได้หรือเปล่า
แกะดูสิลูกแกะดู
แกะดูก่อนลูกแกะดู
อันนี้ไม่ต้องสืบ ของอามัง เรื่องของหนูอะ ของหนู
อาหมว
ของหนู
ย ไหนแน่มั่งใส่ชุดผู้หญิงดูสิ
ใส่ไม่ได้
ของอาหมว
มวยใส่ดูดิมวย
ย อ่านะเดี๋ยวเรามาดู
อันนี้ของอาหมวยตัวที่สองหมวย
อ่าเยอะเลยนะมีทั้งของแม่ควานพ่อควานของลูกๆเพราะลูกๆควานทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวมาดูว่า
อันนี้ของทุกอย่าง
เวลาพระเอกต้าอาหมวยใส่มานะจะเป็นยังไงนะค
ใช่ อันนี้ของหนูแหละ
นี่ก็ของอมวยเหมือนกัน
ะนะคะ อ่านะใส่มาจะเป็นยังไงนะคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
แม่แกให้จำมวยเยอะเลย
อ๋อนี่ไงที่มันเป็นที่สูบอ่ะ
นี่ของผู้หญิงโอ้อันนี้ของแม่
อันนี้ของป้า อันนี้ของอาป้า
นี่นี่เป็นที่สูบนี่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 
นะครับ อันนี้ของอาป้าลาย
เป็น
อ่า
อ่า
มังกร
เนี่ย
โบนมั้ง
อ่าอ่าน่าจะเป็นบอล
นี่ลายมังกร
อันนี้ของแม
อ่่าโอ
สีชมพูว้าวแวว
้
อันนี้ของอาป้า ว้าวว้าว ป้า
<laughs>
ป้า
แวววาวเลยนะครับของแม่คว
โอ้ยนะคะ
อา
าน
น่ารักจังเลยนะคะ
ป้าอันนี้ของป้า
สวยมากนะครับ
แม่
อันนี้คงจะเป็นของแม่ควานเพราะควานคงจะใส่ไม่ได้หรอกเนาะ
แกะเลยลูกแกะดูเลย
อาป้า
ใส่ได้
ถึงว่าเป็นกระเทย
อันนี้ก็ของอาแม่
อ๋อ
นี่ของอาป้าเลย
สวยๆทางนั้นเลยนะคะแกะดูเลยลูก
เฮ้ย
งั้นบ้าบะหมี่อีกแล้ว
อาปาชุดคู่หนูก็มี
นะ ว้ายในมือโชว์หน่อยโชว์โชว์โอ้ยมีกระตากระตาบาร์บี้ชอบไหมลูก
บาร์บี้ตัวที่สอง
อีกแล
บาร์บี้ยังหมด้
ว
หนูชอบไหมคะ ไหนไหนโชว์ให้พี่ให้พี่แคร์ดูหน่อย
ตัวที่สาม
บอกพี่แคร์ก่อนขอบคุณค่ากันเลยพี่แคร์
ค่
ขอบคุณ
หนูชอบไหมลูก
ะ
นี่ของอามัง
หนูชอบ
ของอาปา
ของอามัง
ของอามัง
อ่า
อามังกรใส่ไม่ได้
ค่ะแม่
โอ้ยนะ
มังกรพวกเราชุดคู่
เยอะเลยนะโอเคนะเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวให้เด็กๆใส่ดูนะเรามาดูว่า
มังกรชุดคู่
เด็กๆใส่แล้วจะน่ารักขนาดไหนนะคะเด็กๆดีใจอมวยดีใจไหมลูก
น่าสมชื่อ
อ่านะคะ
ขอบคุณครับได้ไหมขอบขอบขอบคุณแม่
หัวจะห้า
ง่ายนะได้แล้วลูกบอลน้องครีมนะ
นี่ของแม่ของแม่นี่ของป้า
อ่ะลูกออดเป่าลูกบอลอยู่นะคะเดี๋ยว
แม่ไม่ใส่เสื้อ
โอ้โหได้แต่ลายการ์ตูนเลย
น้องครีม
ใส่กางเกงด้วยลูก
โอ้สีชมพูเลยนะคะลูกสาวนะคะ
ไอ้ก้าซอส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 
ขอใส่กางเกงนี้แล้วกัน
ฝั่งนู้นกำลังวุ่นกันอยู่โอ้ยโอ้ย
ไอ้ก้าในเสื้อคลุม
โอ้ย
มังกรพวกเราชุดคู่
ซ้อนซ้อนซ้อน ไอ้ต้าซ้อน
โอ้ยเดี๋ยวโหดีใจดีใจเวลาอาบน้ำไงลูก
แปลงร่างเป็นมังกรไอ้ต้าไอ้ต้านะขอถอดเกงก่อนนะ ไอ้ต้าในเสื้อคลุม
ไหน
ขอตั้มก็มีอันนี้
ถอดเลยลูกถอดเลย
ขอตั้มก็มีอันนี้
เอาก็ได้ไง
เสื้อทำไม work แท้ตั้งแต่แต่งงานมายังไม่เคยได้เสื้อ work อย่างนี้เลย
<laughs>
โอ้
โอ้ยไม้เสื้อรอแท้ไม้แม่แคร์ดูพ่อควานกลายเป็นคนละคนแล้วนะแม่แคร์จ๋า นะดูท่านผู้ชมทุกท่านค่ะดูพ่อควานฮะ
อาป้าเปลี่ยน
รอแล้วนะ
ทำไมลายมันทำไมคุณจับ
โอ้โหอลังการละลานแล้วโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ
อันนี้คืออะไร
ขอบคุณแม่แคร์มากๆเลยจ้าอันนี้คืออะไรแม่ก็ไม่รู้คาดเอวหรือ
อ่ะไม่ชอบ
ของเน
เปล่าลูก
รู้แล้วอันนี้คืออะไร
ซุโกะ
คาดเอว
แม่
เช่นชัย
แม่
เอ้า
แม่
คาดเอวคาดเอวมัดเอวนะอ่าฮะ
แม่ ดู
ไหน
ซอส
อันนี้ชุดพี่มาพี่เอ็กซ์หรือเปล่าไว้ให้พี่ไปให้พี่ก้านด้วยล่ะเด้อ
อันนี้ชุดอากาศ
อุ้ย ไหนได้โชว์หน่อย
ซอส
อุ้ย เฮ้ยไม่ โอ้ยแม่แคร์
ชุดซอส
แม่ควาน
สมชื่อจริงๆเลย
จ๋าขอบคุณค่ะไหน
เนี่ยเขามอง
สมชื่อมังกรจริง
โอ้โห ของแม่ควานก็เยอะเลยนะคะ
แม่แม่แม่ แม่น้องแอบได้ด้วยนะ
เยอะมากๆเลยไหนโอ้ได้มาแล้วก็ส่งตัวนี้กลับให้แม่แคร์นะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเข้าไปก่อน
อ่ะคุณไปคุณนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงก่อนนายจะส่งคนนี้ไปให้แม่แคร์แล้วนะคะดื้อนะคะมังกรดื้อนะคะ เอามวยใส่ชุดได้แล้วเดี๋ยวจะนั่นแล้ว
แล้ว
สมชื่อจริงๆเลย
เอามามาสูง
ชื่อมังกรเสื้อก็มังกร
เดี๋ยวเดี๋ยว ปริงปริงโอ้โหดูแต่ละนางนะคะเสร็จแล้วนะคะชุดรออุ้ยชุดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนเอ็กต้าชุดอะไรลูก
ชุดของทันจิโร่
ทันจิโร่มังกรชุดอะไร
มังกร
ชุดมังกรชุดมังกร
ป๊าป๊าชุดอะไร ไนกี้
ชุดดัมบี้
แล้วดัมบี้อมวยชุดอะไร
ของหนูเนซุโกะ
เนซุโกะพึกมังกรเอ่อพี่ก้านชุดอะไร
มังกร
พญานาค
มังกร
มังกร
ไม่เดี๋ยวนะ
มังกร
พญานาค
ไม่ใช่มังกือ
โอเค เอ่อโอเคโอเคโอเคอ่านะขอบคุณค่ะแม่แคร์ด้วยนะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ
ขอ
แคร์
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แคร์คนสวยมากๆเลยนะคะที่
น้องครีมยังหิวอยู่เลย
เอ็นดูครอบครัวน้องครีมโอ้โหชุดนี้แบบว่าใส่ทุก เยอะมากๆเลยนะโดยเฉพาะชุดอมวยนะคะดีใจนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ
มาดูมาดูแม่ควานบ้างนะครับใส่ชุดจะเป็นยังไงเนาะ
ใส่เสื้อสอน ร้อยเย่
สวยไหมคะ
อ่า
สวยไหมคะชุดสวยนี่ชุดของแม่แคร์เลยนะคะ สวยมากเลย ปิดพุงได้ไหมอ่ะ
มังกรใส่ชุดมังกร
โอเคสวยค่ะขอบคุณ
ว่าแม่ผอมลงแล้วนะ
มังกรแสนดาว
ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณแม่แคร์มากๆเลยนะสำหรับชุดสวยๆโอ้มีเยอะมากเลยนะคะรับรองจะเห็นอ่าแม่ควานพ่อควานลูกๆควานนะใส่แบบนี้
หนูมีเยอะ มังกรยา
ทุกวันเลยนะเพราะว่าชุดเยอะมากๆเลยค่ะแม่แคร์จ๋าแล้วก็มีลูกบอลนะลูกบอลนะลูกบอลน้องครีมมาด้วยสิมา
สูปีกเอ้ยสู ลูก เอาบักตึง โอ้พอดีตัวมังกรเลยแม่
นี่มีลูกลูกบอลนะคะมีลูกบอลของ
พอดีตัวมังกรเลย
น้องครีมนะคะลูกบอลของน้องครีมด้วยนะคะนี่เดี๋ยวจะเป่าอีกนะคะ
อัน
เป่ายังไม่แน่นดีนะคะ
นี้คือ อันนี้คือแต่ไฟน้องชายของ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เออดีใจดีใจค่ะมาลงมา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 
แต่น้องสาว
มาเลย
อ่ะ
โอ้ครอบครอบครัวตัวอะไรนี่
บังมังกรมิดเลย
ตัวตัวดำ
ครอบครัวตัวดำโอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ขอบคุณ
ค่ะ
รับ
ครับ
ขอบคุณค่ะที่แบ่งกล่องของขวัญปันสุขมาให้ครอบครัวน้องครีมนะคะแม่แคร์จ๋าแล้วก็ขอปิดท้ายคลิปด้วยความน่ารักของครอบครัวนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามว่าน้องครีมอยากได้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะท่านค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
น้องคิม น้องคิมจ่าแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบ
บ๊ายบายบ๊ายบ
บ๊ายบ
าย
า
าย
ย